ไปดูที่จังหวัดเพชรบุรีกันบ้างเขามีการเสนอให้ปลดลิงแสมออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ ป้องกันปัญหาการก่อความเดือดร้อนไม่สิ้นสุดทั้งยังในเรื่องของการสร้างปัญหาให้กับร้านค้าด้วยค่ะ นายณัฐชัยนำพูนสุขสารผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีลงพื้นที่สังเกตการปริมาณลิงที่ทางขึ้นเขาวังอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีเนื่องจากปัญหาจำนวนประชากรลิงแสม ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หลังเจ้าหน้าที่สำรวจเมื่อเดือนเมษายนปีนี้เนี่ยมีจำนวนลิงแสมมากกว่า เก้าพันหกร้อย ตัวแล้วก็ผลจากการสำรวจล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็พบจำนวนเพิ่มมากขึ้นถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าตัวแล้วด้วย ทางด้านของผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านเปิดเผยนะคะบอกว่าปัญหาลิงแสมเนี่ยมีความรุนแรงที่จะต้องเร่งหาแนวทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะจำนวนลิงแสมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วลิงก็ไม่ได้อยู่ในป่าแล้วมาอยู่ในชุมชนมาทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทรัพย์สินก็ถูกลักขโมยมีการวิ่งราวทรัพย์บ้างแย่งของต่อหน้าทั้งเด็กผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะมีการแสดงการข่มข่มขู่เกรี้ยวกราดอย่างรุนแรงด้วยที่จะทำร้ายร่างกายตลอดทั้งที่ผ่านมาก็มีการทำร้ายร่างกายเด็กๆซึ่งตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วคงต้องเร่งแก้ไขแบบเร่งด่วนโดยผลการประชุมกรมการจังหวัดต่างก็มีมติตรงกันนะคะก็คือการขอให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรุณานะคะใช้คำว่ากรุณาถอดลิงแสมออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเพราะว่าการถอดออกเนี่ยก็จะทำให้สามารถดำเนินการต่างๆกับลิงพวกนี้ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น ซึ่งก็เชื่อมั่นด้วยค่ะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนประกอบกับจังหวัดเพชรบุรีเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวหลายท่านพอมาเจอกับเหตุการณ์ ปัญหาลิงทำร้ายลิงแย่งของก็ไม่อยากที่จะมาอีกอันนี้เป็นปัญหาของจังหวัดเพชรบุรีที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ไม่แพ้กันกับจังหวัดลพบุรีเลยนะคะ